ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วิเคราะห์ วิแคะ เรื่องพยานปากเอกที่ตำรวจเปิดมาในคดีน้องชมพู่ ตอนเช้ามีพยานชื่อแบม เห็นลุงพลอยู่ที่สวนยาง ซึ่งเป็นจุดที่ตำรวจเขาสงสัยว่าเอาน้องชมพู่ไปขังไว้ที่ต้นไผ่ วงเล็บใครจะบ้าเอาเด็กไปแอบที่กอไผ่ที่เป็นโพรงใกล้ๆบ้านคน และตัวเองไม่ได้อยู่เฝ้าตรงจุดที่แอบเด็กไว้ตลอดเวลา แถมยังไปส่งพระระยะทางไปกลับตั้ง สองร้อย กิโลเมตร ใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมง หากเด็กยังมีชีวิต ตอนที่อยู่กอไผ่ เด็กมันไม่ร้องเสียงดังให้ใครได้ยินเลยเหรอ โดยเฉพาะพ่อแบมที่อยู่บ้านอยู่ใกล้ๆ เสียงตอกไม้ ยังได้ยินเลย ทำไมเสียงเด็กร้องจะไม่ได้ยินบ้าง ตรงนี้ถ้าใครคิดว่าเด็กเสียชีวิต มันจะไป ขัดกับผลการผ่าพิสูจน์ทันที ต่อต่อช่วงเวลาใกล้กัน ในตอนนั้นพยานที่เห็นลุงพล อยู่ที่สวนยาง ริมเขาก็มี แม่ชมพู่ก็เห็นลุงพล นางนลินกับสามีก็เห็นลุงพลเพราะอยู่ด้วยกัน
โอเคครับไม่ส่งวันนี้ก็เป็นพรุ่งนี้เด้อ
ฝั่งพ่อแบมมีใครเป็นพยานบ้าง ว่าเห็นลุงพล อยู่คุยกับพ่อแบมในสวนยาง
ขอเวลาทำคลิปแป๊บหนึ่ง
ข้างบ้าน แฮชแท็กพ่อแบมมั่ว พ่อแบมจำผิด ลุงพล ว่ามาอย่างนั้น พ่อแบมก็บอกว่าจำไม่ผิด เห็นลุงพลจริงๆ หลังจากเห็นลุงพลก็ไปนอนเล่นอีกประมาณ ยี่สิบ นาที หลังจากนั้นพ่ออนามัยมาตามหา ถ้าพ่ออนามัยยืนยันว่า มาหาพ่อแบมจริง มันก็จะขัดกับไทม์ไลน์ของพ่ออนามัยเองที่ว่ารู้เรื่องลูกสาวคนเล็ก หลังจาก สิบโมงกว่า เพราะสาวิตรีโทรบอกว่าลูกหายไปจากบ้าน พยานตรงจุดนี้น้ำหนักมัน ยังค้ำกันอยู่ว่าเอ้ย มันจริงไม่จริง ยังสงสัยกันอยู่ แค่เพียงพยานอย่างพ่อแบมเอาลุงพลไม่อยู่แน่ๆ เพราะมันมีอีกสามคนที่เห็นลุงพลในเวลาที่คาบเกี่ยวกัน อ่ะ มาต่อกันที่พยานพระบ้าง พระบุญมา กับพระสุรัตน์ที่ยืนยันว่าลุงพลขับรถไปรับ แฮชแท็ก พร้อมบอกว่าหลานหาย ส่งพระเสร็จจะรีบไปตามหา ลุงพลบอกเฮ้ย ศาลว่าอาตมาไม่มั่นใจ พยานตรงจุดนี้ก็จะเสียน้ำหนัก นี่ถ้าลุงพลแก รู้ว่าเรื่องเยอะแกคง ปล่อยให้พระธุดงค์ดุยๆไปเองหรือไม่ก็โบกรถไปเองนะหยอกหยอกฮ่าฮ่าฮ่าส่วนไทม์ไลน์สิบคนที่ยืนยันว่าอยู่จุดไหนตำแหน่งไหนซึ่งเป็นบุคคลที่น้องชมพู่ไว้ใจที่จะไปด้วย ถึงว่า แม้ลุงพลจะยืนยันไทม์ไลน์ไม่ได้แต่ตรงนั้น เชื่อไหมว่ามันไม่ได้มีผลอะไรมากเพราะลุงพล อาจจะบอกว่าไปตามหาน้องชมพู่ย้อนไปดูช่วงเช้าไทม์ไลน์ลุงพล ยังโอเคอยู่นะก็คือเก้าโมง สิบโมง ไปรับพระ อยู่กับพระไปจนถึงบ่ายสอง ตั้งแต่บ่ายสองถึงสี่โมง หลังจากแยกจากนางนลิน แล้วไปเจอส้มโอกับเจ๊บุญมาที่ร่องน้ำทางลงจากเขา ตรงนี้ ลุงพลก็อาจจะอ้างได้อีกว่าผมไปตามหาหลานผม ผมไม่มีสิทธิ์ไปหาหลานผมเหรอ ผม ห่วงของผมใครจะทำไม มันดิ้นได้เห็นไหม สองคนส้มโอกับบุญมาก็เป็นแค่เพียงพยานแวดล้อมซึ่ง แค่คำเบิกความของคน มันยังยืนยันอะไรไม่ได้หรอกว่า จะชัดไม่ชัดตรงนี้น้ำหนักยังชั่งไปถึงขนาดที่ศาลจะลงโทษคือยังดูยากมาก เขียนเองงงเองจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ครับรักหลานบริสุทธิ์แค่คิดลุงทำก็บาป ลุงพลพบร่างน้องบนเขา อาจฟูมฟายช้ากว่าหญิงทั่วไป ที่ลูกเสียชีวิตหลายวินาทีมีน้ำตาหรือไม่ก็เป็นเรื่องปกติเพราะผู้ชายทั่วไป ต่อมฟูมฟายน้ำตาไม่ค่อยมี การที่ลุงนั่งร้องไห้ คือความรักสุดเศร้า ที่จุกในอกเท่ากับคนที่เป็นแม่น้อง ลุงสูญเสียไม่แพ้แม่น้อง ความรักของลุงบริสุทธิ์มาก ต่อให้ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีข้างหน้า ถ้าน้องยังมีชีวิตลุงก็รักโดยไม่มีคำว่าชู้สาว ตอนลุงแก่จะตามดูได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ
ช่วยเหลือปกป้องน้องจนวันตาย
วิเคราะห์ วิแคะ
ท่านนายกท่านสุวัฒน์
เรื่อง
ท่านอัยการ ท่านผู้พิพากษาและผู้ชายทั่วไปที่มีลูกสาวย่อมรัก ห่วงหวงมากกว่าลูกชาย ลุงพลก็รักน้องชมพู่ไม่แพ้ท่านทั้งหลายที่มีลูกสาวทั่วไทย ผู้หญิงทุกคนเกิดมามีพ่อสวยหรือไม่สวย รวยหรือจน หญิงทุกคนก็รักพ่อ หญิงทุกคนเติบโตมาเพราะพ่อคอยดูแล ผู้หญิงก็รู้ไม่มีพ่อคนใดทำร้ายหรือฆ่าลูกสาว ยกเว้นติดยาจนหลอน ถ้าลุงอยู่จนแก่ก็พร้อม ยอมตายแทนน้องชมพู่ได้ อ่านมา ทุกท่านคงเข้าใจความหมายลึกๆของบทความนี้ ก่อนวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมน้องชมพู่รักลุงจึงร้องตามจะไปด้วยเสมอ พอวันที่ สิบเอ็ด ลุงไม่ได้ไปรับน้อง เพราะกลัวน้องไปติดโควิด หญิงลีก็อย่าสงสัยลุง เพราะคำว่าร้องตามคือวันก่อนๆ คนแต่ละถิ่น แต่ละจังหวัด แต่ละภาคหรือแต่ละคน คำพูดอาจสั้น ละไว้พอเข้าใจ บางทีต้องนึกแปลความหมาย ถ้าแปลไม่ออกก็ถาม ซ้ำ หญิงลีหรือคนทั่วไปอย่าคิดมาก คนทั่วไปแค่คิดว่าลุงอุ้มน้องก็บาปแล้ว ยิ่งคนตั้งข้อหา บาปหนักมหันต์เพราะลุงไม่ได้ทำผิด ถ้าน้องยังมีชีวิต ลุงพล คนนี้ยินดีติดคุกแทนคนร้ายตัวจริง เพื่อน้องที่ยังมีชีวิต เวลาที่น้องหาย ลุงทำสวนยาง ห่างบ้านน้องสามกิโลเมตร ตายาย แม่น้อง ป้าแตน ป้าถอนกับแฟน ยังบอกลุงอยู่ในสายตา อย่าใช้อำนาจ ใหญ่สร้างอะไร จับลุงเป็นแพะ ลุงไม่ใช่ซูเปอร์แมน ที่จะแปลงกายมาอุ้มน้องชมพู่หรอก สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ
ฝากไว้อีกคำหนึ่งนะครับ ก่อนจบคลิปเอาคำนาแตมา
กูจะด่าไอ้หมาที่เลี้ยงมาจากร้อยเอ็ดเนี่ย มึงฟังกูมึงเข้ามาดูกูไอ้สัตว์ ใครจะอยู่ เอฟ ซี ฝั่งไหนผมไม่สน เพราะอะไร คนพวกนี้ มึงเข้ามายุ่งเข้ามาก่อกวนซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับคดีเลย ผม ผมบอกแล้วว่า มึงมาทำไม ใช่ไหม คนทุกคนที่เขาดูอยู่เขารู้ว่ามึงมาทำไม
แล้วตกลง เข้ามาทำไม <laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ โอ้โห เมื่อคืนนะแต่ด่าลากไส้เลย โห ไม่น่า